สวัสดีครับ จะแนะนำการใช้งานเครื่องปั่นไฟ Ashita ขนาด 30 kVA นะครับ นี่ครับ อันดับแรกนะครับ เมื่อเครื่องไปถึงเราก็แกะห่ออะไรก่อนเสร็จปุ๊บนะครับ เราเปิดตู้ขึ้นมานะครับ ให้เก็บอุปกรณ์พวกนี้นะฮะให้เก็บ พวกอะไรที่แถมไปนะครับ ข้างในออกให้หมดนะครับ เก็บให้หมดเลย เสร็จปุ๊บนะครับ มันจะมีสวิตช์คันโยกตัดแบตอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราต่อแบตเตอรี่โดยการหมุนไปทางขวาให้มันอยู่ลักษณะนี้นะครับ ถ้าอยู่แบบนี้นะครับ แบตเตอรี่จะไม่ต่อนะครับ แต่ถ้าอยู่อย่างเงี้ยก็คือเหมือนเราต่อแบตเตอรี่นะครับ เหมือนเรายกขั้วออกแล้วก็ต่อขั้วนะครับ เสร็จปุ๊บ เราก็มาที่หน้าจอนะครับ หน้าจอก็จะขึ้นเรา on ปั๊บนะครับ ไฟก็จะขึ้น สถานะอย่างนี้นะครับ การดูสถานะก็คือ อันนี้คือไฟหลวงไม่ต้องไปสนใจ เพราะว่าเราไม่ได้ไปใช้กับระบบ ATS เราก็ข้ามตรงนี้ไป อันนี้เครื่องปั่นไฟนะครับ อันนี้คือโหลดกระแสแอมป์ที่ใช้เป็นแอมป์นะครับ ใช้ไปกี่ kW ใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์อย่างนี้นะครับ อันนี้แบตเตอรี่นะครับ 12 โวลต์รอบเครื่องการทำงาน ตอนนี้โหมดหยุดการทำงาน ยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะครับ กดลงไปเรื่อยๆ อันนี้ main ก็คือฝั่งเสาไฟฟ้าเราไม่ใช้ข้ามไป gen ก็คือส่วนของเครื่องปั่นไฟนะครับ เมื่อสตาร์ทเครื่องโวลต์จะต้องขึ้นทั้ง 3 นะฮะ ความถี่ต้องขึ้นนะครับ กดไปกระแสแต่ละเฟสเราใช้ไปกี่แอมป์เฟสละกี่แอมป์นะครับ ก็จะขึ้นตรงนี้เลย ใช้ไปกี่ kW กำลังไฟกี่ kW เนี่ยกี่ว่านะครับ กี่ kVA นะครับ ก็จะขึ้นบอกหมดทุกอย่างนะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ ความเร็วรอบแบตเตอรี่ชาร์จนะครับ อุณหภูมิเครื่องเท่าไหร่นะครับ ระดับเชื้อเพลิงให้ไปดูเข็มน้ำมันเชื้อเพลิงจะอยู่ด้านข้างนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะ เสร็จปุ๊บนะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ แรงดันน้ำมัน การสตาร์ทนะครับ สตาร์ท 5 ครั้งนะครับ ใช้งานไปครึ่งชั่วโมง พลังงานใช้ไปกี่ kW นะฮะ เวลานะครับ วันที่บอกหมดเลยนะครับ กดไปเรื่อยๆ ก็จะวนมาที่เดิมแบบนี้นะครับ